สวัสดีครับ สำหรับทริปนี้นะครับเราก็จะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน ที่ห้วยคอกหมูนะครับ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ ราชบุรีอำเภอสวนผึ้งนี่เป็นอำเภอที่ ส่วนตัวนะครับผมว่าน่าเที่ยวมากๆเลย มีจุดกางเต็นท์ทั้ง ออฟโรดทั้งแบบธรรมดาใกล้น้ำบนภูเขาบนดอย ค่อนข้างเยอะครับ เป็นอำเภอที่ น่าท่องเที่ยวมากครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลามีโอกาสก็ ลองไปอำเภอนี้กันครับ สำหรับห้วยคอกหมู ก็จะอยู่ห่างจากอำเภอสวนผึ้งโดยประมาณนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปกันแล้วนะครับ นี่ป้ายห้วยคอกหมู ส่วนทางก็ ก่อนจะถึงห้วยคอกหมูก็จะเป็น ทางฝุ่น หรือทางดินประมาณ หกเจ็ด กิโลเมตรครับ นะเราไปช่วงนี้ก็เป็น ช่วง เริ่มจะฤดูแล้ง ปลายเดือน มกราคม ก็สบายหน่อยครับ เพราะรถของเราเป็นขับสี่ ขับสี่ธรรมดาขึ้นได้ครับ ฝนตก ก็ไปได้สบายครับ จะมีอยู่สักช่วงหนึ่งที่น่ากลัว ช่วงเดียว ที่มันชันๆ ช่วงนี้ขับสองไปได้สบายเลยครับ แต่ถ้าฝนตกขับสองก็จะมีช่วงหนึ่งครับที่น่ากลัว อาจจะเป็นตรงจุดนี้ครับ จะชันหน่อย ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัน แต่จริงๆแล้วใช้ได้เลยครับ นี่ขนาดขับสี่ฟรีไปทีหนึ่งครับ จุดนี้ถ้าฝนตกก็ น่าจะ มีการลื่นกันได้ครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับรถขับสี่ครับ ช่วงเราไปก็ เริ่มเหลืองๆแล้วครับ ก็จะมีฝุ่นมีอะไร แต่ เรื่องอากาศก็กำลังดีครับ พวก ช่วงปลาย ธันวาปลายมกรา อยู่ในห่วงที่กำลังน่าเที่ยวเลยครับ สำหรับจุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับ ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ปฏิบัติการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งสามเจ็ด นะครับ เป็นที่ที่วิวสวยพอสมควรเลยครับ อยู่ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ แปดร้อย เจ็ดสิบหก เมตร ก็เกือบเกือบเก้าร้อยนะครับ รถที่เหมาะที่จะขึ้นไปก็ เป็นขับสี่หรือช่วงนี้ขับสองอย่างที่ว่าครับก็พอไปได้แต่ถ้าฤดูฝนขับสองก็ยังได้อยู่ถ้ามีเพื่อนไปด้วยครับ เรื่องสัญญาณ ข้างบนก็จะ มีเป็น เอ ไอ เอส นะครับส่วน True Move ก็จะตายสนิทเหมือนกัน ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ หนึ่งจุด ที่เขา ให้กางเต็นท์นะครับ ไม่สามารถเอารถขึ้นไปจอดบนลานฮอได้นะครับตรงนี้จะเป็นลานฮอแต่เราสามารถถอยรถไปจอดแถวนี้ก็ได้แต่ถ้าข้างบนเขาไม่อนุญาตครับกางเต็นท์ก็ไม่ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องค่าบริการนะครับที่นี่ก็ไม่มีค่าบริการจะมีเป็น ตู้เพื่อที่จะหยอด ให้พวกค่าน้ำ ค่าดูแล คือเป็นกำลังใจเป็นน้ำใจให้กับพี่ๆตำรวจครับนี่ห้องน้ำก็จะมีเยอะครับ ตรงซ้ายมือ ที่เป็นป้ายอยู่ซ้ายมือครับก็เป็นห้องน้ำจุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้างบนตรงหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำครับ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้ครับขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับถามว่ากางได้ไหมแต่ตอนผมไปผมก็ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ว่ากางแถวนี้ได้ไหมพอดีมันใกล้ห้องน้ำแล้วก็วิวโอเคดีครับผม และเลยจุดที่ ลานกางเต็นท์กับห้องน้ำเมื่อตะกี้ก็เดินไปที่จุดชมวิวก็จะผ่านพวก ไม้ไผ่ พวกนี้ครับเป็นร่มไม้ไผ่เดิน ความยาวสักประมาณร้อยถึงสองร้อยเมตร เราก็จะมาเจอกับ จุดชมวิวห้วยคอกหมูครับณจุดนี้ก็ต้องเดินนะครับเพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามา จะเป็นวิว ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ อ ของเมียนมา ก็เป็นวิวที่สวยงามเลยครับตรงจุดนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเยอะ ตอนที่เราไปก็ประมาณช่วง บ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามแดดกำลังจ้าๆแต่ก็มีลมเย็นตลอดครับช่วงนั้นคืออากาศค่อนข้างหนาวเลย นี่ครับฝั่งโน้นก็จะเป็นวิวเพื่อนบ้านของเราครับ ก็สวยงามครับผม หลังจากที่ไปชมวิวกันแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่คุยเพื่อที่จะเอารถเข้ามาเพื่อที่จะจอด เราก็ทำการกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ คือวิวมันโอเค ตรงหน้าเต็นท์เราก็จะได้มีวิวครับ วิวก็ ประมาณนี้ครับ และเราก็มาถึง ก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะ เซตอาหาร ตอนแรกว่าเป็นมื้อเย็น เอาเป็นมื้อบ่ายก็แล้วกัน ประมาณ บ่ายสามนี่แหละ กินกันก่อนสักมื้อหนึ่ง มีความหิว ส่วนเจ้าดารินตัวน้อยของเราก็ พอดีมีเต็นท์พื้นกลางให้แม่กับน้องนอนก็นี่ เขาก็ได้ออแอเล่นของเขาไปนะครับ นี่ครับลมพัดตลอดเลย อยู่ในร่มนี่คือใช้คำว่าหนาวได้เลยครับ ช่วงนี้ แล้วก็ถึงเวลากินของเราครับ เพราะว่า มันหิวกันแล้ว ดารินตัวเล็กของเราก็กินใหญ่เลยครับ นี่ นี่คุณครูมีการยั่วด้วย ประมาณนี้ครับสำหรับมื้อ
ดาริน ถ่ายรูปหน่อย
บ่ายของเรา
เอากินเลยกินเลย
พอเริ่มอิ่มท้องก็ กางเต็นท์กันครับ มันก็ถึงเวลาที่จะกางเต็นท์แล้ว กางเต็นท์พื้นเสร็จแล้ว ส่วนเต็นท์หลังคาก็ มีความว่องไวหน่อยในการกาง ก็ไม่รีบก็ ไว้ ใกล้ๆจะนอนแล้วค่อยกาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ ห้าโมงน่าจะได้ครับ แต่แดด แดดยังดีเลยครับ นี่เราก็กางเต็นท์ของเราออกมาแล้ว เตรียมตัว ที่จะนอน ลมพัดตลอดเลยครับ ถ้าดูในกล้อง คือคืนนั้นนะอากาศประมาณ สิบ สอง สิบสาม องศา แต่เจอลมเข้าไปครับ มันยิ่งทวีคูณความหนาวเข้าไปอีก ตอนนี้ก็ ประมาณ หกโมงเย็นแล้วก็ ดารินกับคุณครูก็เตรียมตัวกันไปอาบน้ำครับ จะบอกว่าน้ำช่วงนี้คือสุดยอดแห่งความหนาวเลยครับ นี่ช่วงอาทิตย์ตกกำลังค่ำ เริ่มมืดกันแล้ว เราก็หิวกันอีกแล้วครับ ก็ จัดเป็น ซุกี้เหมือนเดิม ดีว่าซื้อมาพอ จะเยอะอยู่ ก็เลยได้ จัดกันอีกมื้อก่อนเข้านอน อากาศคืออย่างหนาวครับ อย่างคนใต้อย่างเราไปเจอแบบนี้คือหนาวครับ สิบสอง สิบสาม นี่หนาว หนาวเอาเรื่องเลยครับผม พอเริ่ม กินกันแล้วก็ เริ่มที่จะอิ่มท้องก็นั่งกัน สักแป๊บให้ย่อยครับ ประมาณสองทุ่ม อากาศหนาวจริงๆ หนาวทะลุผ้าห่มเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม กว่าๆ ประมาณ สิบ เท่าไหร่วะ สิบห้าองศาได้นะ ลมก็พัด กำลังจะไปนอนแล้ว ไม่ไหวแล้ว เย็น ดารินนอนแล้ว หลังจากที่เจอความหนาวนะครับ จนนั่งไม่ไหว ก็คืนนี้ก็ ฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟโอวัลตินอาหารเช้ากันเสร็จนะครับ ก็ อาบน้ำแต่งตัวเก็บเต็นท์เก็บของสัมภาระครับ เตรียมทัวร์เดินทางกันต่อ สำหรับ ห้วยคอกหมูนะครับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู ตัวจุดชมวิวก็เป็นที่ที่ ค่อนข้างสวยเลยครับ ส่วน ลานก็มีให้เลือกที่ถ่ายไปก็ work ครับ ก็น่าไปเป็นจุดที่น่าไปเหมือนกันอีกจุดหนึ่ง จะมีไฟฟ้าจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์มีห้องน้ำ น้ำเย็นจัดครับ ก็มี ประมาณนี้ครับสำหรับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู นี่ก็เป็นทางลงมา เราก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขึ้นไปนอน ก่อนที่จะขึ้นข้างบนอย่าลืมขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม กดถูกใจติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ